นี้มาพบกับครูเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเพลินจะมาสอนเรื่อง ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 ค่ะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ คือเป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนใด ๆ ในรูปของจำนวน2จำนวนขึ้นไป โดยที่ผลรวมของจำนวนเหล่านั้นเท่ากับจำนวนเดิมค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีอาหารมากมายเลยค่ะ ที่วางอยู่บนโต๊ะ อย่างเช่นแอปเปิลแฮมเบอร์เกอร์ น้ำอัดลมค่ะ ครูเพลินก็จะยกตัวอย่างน้ำอัดลมที่วางอยู่บนโต๊ะก่อนนะคะ มีน้ำส้มอยู่2กระป๋องค่ะ น้ำแดงอยู่4กระป๋องค่ะ รวมเป็น6กระป๋องค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่า แล้วมีสิ่งของอะไรบ้าง ที่รวมกันแล้วได้6พอดี การแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของ6ทำได้ดังนี้นะคะ มีน้ำอัดลม6กระป๋อง แบ่งเป็น น้ำแดง4กระป๋อง น้ำส้ม2กระป๋องค่ะ เรียก6ว่าส่วนรวม เรียก4ว่าส่วนย่อย และเรียก2ว่าส่วนย่อยค่ะ 6แบ่งออกเป็น4กับ2นะคะ วงกลมที่อยู่ด้านซ้ายมือ เรียกว่าส่วนรวมค่ะ และเรียกวงกลม2วงด้านขวามือว่าส่วนย่อยค่ะ ต่อไปนะคะ มีแอปเปิลทั้งหมด6ผลค่ะ แบ่งเป็นแอปเปิลเขียวค่ะ3ผล แอปเปิลแดง3ผลค่ะ เราจะสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะ ไปดูเลยค่ะ 3 กับ 3 เป็นส่วนย่อยนะคะ แล้วนำมารวมกันค่ะ แล้วได้ 6 ซึ่งเรียกว่าส่วนรวมค่ะ 3 กับ 3 รวมกันแล้วได้ 6 นะคะ ซึ่งเราเรียกวงกลม 2 วงด้านซ้ายว่าส่วนย่อยค่ะ และเรียกวงกลมด้านขวาว่าส่วนรวมค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า 4 กับ 2 และ 3 กับ 3 รวมกันได้ 6 เท่ากันนะคะ เด็กๆคิดว่ามีจำนวนใดบ้างที่จับคู่แล้วรวมกันได้เท่ากับ 6 บ้างคะ ช่วยครูพรตอบหน่อยค่ะ มี 1 กับ 5 ค่ะ 0 กับ 6 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูการแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมกันเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นจากภาพมีขนมเค้กอยู่ 5 ชิ้นนะคะ แล้วสามารถแสดงความสัมพันธ์เป็นส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ คือ 5 เป็นส่วนรวม แบ่งเป็น 3 กับ 2 ซึ่งเป็นส่วนย่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาจำนวนที่หายไปค่ะ โดยการเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในวงกลม จำนวนไหนที่หายไปนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจากภาพนะคะ มีน้ำผลไม้ อยู่ 5 ผลนะคะ แล้วสามารถแบ่งเป็น 4 กับ 1 4 กับ 1 เป็นส่วนย่อยค่ะ แล้วนำมาทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 4 กับ 1 นำมารวมกันนะคะ แล้วได้ 5 ค่ะ 4 รวมกับ 1 เท่ากับ 5 นะคะ ดังนั้นตัวเลขแสดงจำนวนในวงกลมหรือจำนวนที่หายไปคือ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูความสัมพันธ์ 2 รูปแบบกันนะคะ ว่ามีค่าเท่ากันหรือไม่ นักเรียนคะ ความสัมพันธ์ทั้งสองรูปแบบนี้มีค่าเท่ากันค่ะ จะแตกต่างกันแค่ส่วนย่อย มีการสลับที่กันค่ะ ซึ่ง 4 กับ 1 รวมกันก็ได้ 5 ค่ะ และ 1 กับ 4 รวมกันก็ได้ 5 ค่ะ เรามาเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในวงกลมนะคะ คือหาจำนวนที่หายไปค่ะ จากภาพนะคะ มีคัพเค้กอยู่ 7 ชิ้นค่ะ ซึ่งดูจากความสัมพันธ์คือ 7 แบ่งออกเป็น 5 แล้วกับอะไรเอ่ย นักเรียนช่วยครูเพลินคิดหน่อยค่ะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 7 แบ่งออกเป็น 5 กับ 2 นะคะ ดังนั้นจำนวนที่หายไปก็คือ 2 นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ไปฝึกทบทวนกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูเพลินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ